เขาได้แล้วจ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ตากเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเสียวเขาเมื่อแล้วนี่ เก็บร้านเก็บหยังเรียบร้อย นี่จ้ะ จ้ะเดี๋ยวพอกันอีกคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ
นี่ผู้บ่าว
นี่จ้ะ
ไปละจ้า ผู้บ่าวผู้บ่าว ชิโก้บ่เอาขึ้นเลยบ่
พี่โกว่าที่เขามาอยู่นี่กำลังเขามาอยู่นี่ สุดยอดเลยนี่จะพูดแห้งๆแห้งอีหลี
หัวคนไปอยู่
โอ้ยสุดยอดแห้ง
มีเนี่ยอองแล้วจะได้มาดอกลูก
ขอยืนเป็นกำลังใจเด้อ บ่มีปัญญา <laughs> แบกบ่ได้ คันมีคันมีแนวนี้แบบพี่น้องเพิ่นก็ซอยกันเองจ้ะบ่ต้องอัน
อันนี้ นี่
บ่ต้องไปเอิ้นเพิ่นยากนี่ ต่างคนต่างซอยกันแบกซอยกันมันเป็นประเพณีของเฮาอยู่แล้วนี่จ้ะ
บุ่งมาหน่อย
ซอยกัน ซอยกันเฮ็ดเพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่น นี่จ้ะโอเคเนาะจ้ะเนาะ
เพิ่นอีกสองพอดี
เหนียว
<laughs> นี่อยู่สร้างบ้านเฮามันสิเป็นแนว จ้ะ นี่ใส่เขา
มีข้าวเหนียวเด้อ
เข้าไปในยุงสางเวลาเฮาสิไปสีกินเฮาก็เอาลงไปสีลงสีซุมื้อเพิ่นก็บ่ได้เก็บเงินจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ จ้ะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ